กกต.ออกประกาศแนวทางจัดเลือกตั้งสสในเขตพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา สั่งตั้งหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ปลอดภัยอำนวยความสะดวกประชาชนในศูนย์อพยพลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องแนวทางการดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งที่มีสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยกกต.มีมติให้กกต.ประจำเขตเลือกตั้งและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตในจังหวัดจันทบุรี ตราด บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สระแก้ว สุรินทร์ และอุบลราชธานี ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวดำเนินการจัดการเลือกตั้งตามแนวทางสำคัญ 5 ประการดังนี้ค่ะ 1. ค่ะ การปิดประกาศข้อมูลการเลือกตั้งให้ปิดประกาศณหน่วยเลือกตั้งบริเวณใกล้เคียงหรือสถานที่ที่ประชาชนตรวจสอบได้สะดวกพร้อมทั้งเผยแพร่ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือวิธีการอื่นที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าถึงได้ง่ายหากไม่สามารถปิดประกาศในพื้นที่จริงได้ให้ถือว่าการประกาศผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมาย 2. การจัดส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ดำเนินการตามกฎหมายเป็นหลักหากไม่สามารถจัดส่งถึงเจ้าบ้านได้ให้รายงานกกต.และเก็บรักษาเอกสารไว้ในที่ปลอดภัยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายก่อนจัดส่งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว 3. อำนวยความสะดวกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในศูนย์อพยพโดยจัดเจ้าหน้าที่ช่วยลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งณที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งโดยเลือกสถานที่ที่ปลอดภัยและใกล้เคียงพร้อมกับประสานหน่วยงานรัฐจัดพาหนะรับส่งในวันลงคะแนน 4. การปรับเปลี่ยนหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ไม่ปลอดภัยหากยังมีสถานการณ์ความไม่สงบให้พิจารณาเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งหรือที่เลือกตั้งไปยังพื้นที่ที่ประชาชนและเจ้าหน้าที่เดินทางได้สะดวกและปลอดภัยโดยต้องอยู่ภายในเขตเลือกตั้งตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสส ทั้งนี้สามารถประกาศเปลี่ยนแปลงก่อนวันเลือกตั้งน้อยกว่า10วันได้ หากเป็นกรณีเหตุจำเป็นหรือว่าเหตุสุดวิสัย 5. การแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายใน 7 วันนับแต่วันเลือกตั้งให้ประสานนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในศูนย์อพยพที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ลงทะเบียนแจ้งเหตุจำเป็นตามกฎหมายกกต.ระบุค่ะว่าแนวทางดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อให้การเลือกตั้งในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบเป็นไปอย่างต่อเนื่องโปร่งใสและคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างเต็มที่แม้จะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านความปลอดภัยก็ตาม